สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ รถตู้เริ่มเปิดแล้วนะครับผม แสดงว่าจะเริ่มออกเดินทางแล้วครับเตรียมของครับ ไปร้อยเอ็ดป่ะครับเป็นมันไวครับร้อยเอ็ด น่าจะไปร้อยเอ็ดครับ เมื่อเช้าเห็นพระเอกเป่าอยู่ในคลิปครับ ผลครับ พระเอกจัดการครับ สนใจสร้างบ้านโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ เจ้าโดนะครับ เจ้าโดบ่มาเห่า ส่วนครับน้องเตรียมตัวเดินทาง นี่ มาแล้วครับท้องขาว มาอ่อนพุ่นนะ โอ้ ไม่มีอะไรให้กิน ไปไปไปทำงานเราไป ไปท้องขาวไป ไปเร็วไป ไปดูที่ยังทำอะไรไว้บ้าง ด้านในครับด้านในช่างก็เริ่มปรับ มื้อหน้าจะบริเทปูนครับไม่เห็นช่างจองปูนมาครับ เดี๋ยวขึ้นไปสำรวจข้างบนกันดีกว่า แถวๆนี้เจ้าเริ่มเกี่ยวเขากันหมดแล้วครับหมดแล้วครับช่วงนี้ก็จะเก็บเฟืองครับ ตรงนี้กว้างแฮงครับ แล้วก็เย็นด้วยครับ ลมหนาวมาจากด้านนี้ครับ มาจากด้านวัดนี่ครับ ด้านทิศเหนือครับ บ่เห็นรถคุณปู่ครับ ตอนนี้คุณปู่ว่ายังไม่ออกมาครับ สนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหก ครับ ศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหก ครับ ด้านบนนี้ลมดีจังเลยครับ รถเกี่ยว รถเกี่ยวเฟืองครับ เออ รถเก็บเฟือง รถเก็บเฟืองครับผม คุณครับ เพิ่นเพิ่นเจ้า เอ่อ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ เพิ่นก็จะเอาเก็บฟางเอาไว้ครับ ให้บางคนเพิ่นก็ขายครับ บางคนก็เอาไว้ให้พวกงัวพวกควายกินครับ ช่วงหน้าฝนครับ เพราะว่าจะปล่อยออกมาแบบนี้ไม่ได้ครับนี่ ตอนนี้เพิ่นเริ่มปล่อยออกมาครับนี่ ปล่อยออกมาเต็มเลยครับ แต่หน้าฝนปล่อยบ่ได้ก็ต้องมีเฟืองให้กินครับ ทองขาวมานี่เร็ว น้องขาวมานี่ ว่ายังไง หืม มานี่เร็ว หืม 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 ได้เห่าใคร หืม ปะ ไปเร็วปะ มาเร็ว มา นี่ครับบรรยากาศบ๊ายบายแบบนี้ครับ อ๋อไปเฮาเป็นเฮาตัวนี้ครับ จะให้ตัวนี้ออกไปครับ ตัวนี้เป็นมาจากทางอื่นครับ สงสัยทองขาวไม่ให้อยู่ด้วย ปะทองขาวปะมา อืม นี่ครับเฮาตัวนี้ไม่ให้ตัวนี้อยู่ด้วย รถตู้จะออกแล้วนะครับ ไปร้อยเอ็ดประมาณสักชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงครับ ชั่วโมงกว่าๆหรือสองชั่วโมงแล้วแต่ แล้วแต่อ่าให้เจ้าตากเขาหลายหน่อยครับ ขวางการจราจรหรือเปล่าครับ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ครับผม พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ มีอะไรสอบถามก็พิมพ์ก็มากันมาครับ วันนี้ไปแสดงที่ร้อยเอ็ดนะครับตำบลใดอำเภอใดบ้านไหนผู้ใดหูกะ ซอยพิมพ์มาบอกนะครับ รถใครมาเอ่ย คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ